สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการ ThaiPurtalk ที่เพจ ThaipurChasing นี้นะคะอยู่กับนุ่นเกียรติพัฒน์จันแดงเช่นเคยค่ะกับวันศุกร์นะคะที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะก็เข้าสู่นะคะเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะใครที่ยังไม่ได้ทำอะไรเนี่ยก็รีบๆทำก่อนที่จะหมดปีไปนะคะแล้วก็ ใครที่หลายๆท่านก็คงจะเตรียมวางแผนแล้วนะคะว่าปีหน้าจะทำอะไรนะคะก็ขอให้วางแผนอย่างดีนะคะเพราะว่าตอนนี้อะไรก็เปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะแล้วก็แม้แต่ตัวโควิดเองก็พัฒนามาเรื่อยๆนะคะยังไงแล้วก็อยากจะให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะดูแลแล้วก็เอาใจใส่นะคะสุขภาพกันให้มากๆด้วยนะคะแต่ในวันนี้ค่ะนุ่นก็เช่นเคยค่ะนำความรู้นะคะแล้วก็เรื่องราวต่างๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ความสามารถของประเทศไทยนะด้านการผลิตค่ะแต่ว่า จริงๆเรามีความเชื่อว่าประเทศไทยเรามีความสามารถด้านการผลิตใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วเศรษฐกิจไทยแบบเก่าเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ไม่เหมาะกับโลกยุคใหม่แล้วนะคะโดยที่ไทยของเราเนี่ยกำลังถูกทิ้งห่างด้านความสามารถในการผลิตไปค่ะ ยังไงนะคะก็คือจริงๆแล้วค่ะตอนนี้เศรษฐกิจไทยแล้วก็คือพวกภาคการผลิตนะคะก็ไม่ใช่คำตอบเพราะว่าความสามารถในการแข่งขันแล้วก็การส่งออกของไทยเนี่ยก็กำลังลดลงเรื่อยๆเลยนะคะหลายอุตสาหกรรมในไทยอย่างเช่นรถยนต์อิเล็กทรอนิกส์ การพัฒนาเทคโนโลยีช้ากว่าประเทศอื่นๆรวมถึงค่ะไม่มีสัญญาณการเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบายอย่างมีนัย สำคัญนะคะจากภาครัฐเองจะมีคำพูดที่พูดว่าเหมือนโลกเริ่มไม่สนใจประเทศไทยแล้วนะคะแล้วก็ไทยกำลังถูกทิ้งห่างด้านความสามารถในการแข่งขันอีกด้วยค่ะ และในยุคโควิดแบบนี้นะคะหลายๆเราก็จะเริ่มเห็นกันแล้วใช่ไหมคะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆมากมายนะคะ รวมไปถึงนะช่วงนี้คือ ความสามารถในการผลิตของเรานะคะก็ ลดลงด้วยจริงๆ ประเทศไทยของเราเนี่ยฟื้นตัวได้ช้าเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในเอเชียนะคะ ก็เมื่อเจอปัญหาแบบนี้หลายๆคนก็จะตั้งคำถามว่าเศรษฐกิจไทยก็มีทางออกอื่นหรือเปล่ารวมถึงภาคบริการแล้วก็การท่องเที่ยวเนี่ยยังพอที่จะเป็นแบบ เดอะแบกอะค่ะตัวแบกนะของเศรษฐกิจไปได้อีกหรือเปล่านะคะก็จริงๆมีการวิเคราะห์ออกมาค่ะว่า ภาคอุตสาหกรรมของไทยเนี่ยแข่งไม่ไหวคำตอบของเศรษฐกิจไทยจึงอาจจะเป็นที่ภาคบริการแต่ประเด็นสำคัญก็คือต้องไม่ใช่ภาคบริการแบบเก่าอย่างที่ไทยเคยทำมาค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วค่ะภาคบริการแบบเดิมเนี่ย คือเป็นได้แค่ตัวตามทางเศรษฐกิจนะคะคือ ไม่สามารถนำมา เอ่อต่อยอดหรือว่าไม่สามารถเป็นผู้นำได้นั่นเองนะคะคำถามก็คือมีภาคบริการแบบเก่าก็หมายความว่าต้องมีภาคบริการแบบใหม่ใช่ไหมคะแต่คำว่าภาคบริการนั้นน่ะ จริงๆแล้วนะคะหมายถึงอะไรนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าจริงๆแล้วคำว่าภาคบริการของเราเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะที่ไทยสามารถ จะ พอจะเป็นไปได้นะก็แบ่งเป็นสี่กลุ่มหลักๆค่ะท่านผู้ชมก็จะมีกลุ่มบริการสมัยใหม่ที่เน้นการใช้นวัตกรรมนะคะอย่างเช่นกลุ่มสื่อสารแล้วก็สารสนเทศนะคะอย่างที่สองค่ะ เป็นกลุ่มบริการดั้งเดิมที่เน้นการใช้แรงงานทักษะต่ำแล้วก็เน้นการค้าระหว่างประเทศนั่นเองนะคะหรือเรียกว่าเป็น low skill tradable service นะคะเช่น ธุรกิจค้าส่งธุรกิจขนส่งทั่วไปนะคะ และอย่างที่สามค่ะเป็นกลุ่มบริการที่ใช้แรงงานทักษะต่ำแล้วก็พึ่งพาการบริโภคในประเทศเป็นหลักนะคะก็อย่างเช่นค้าปลีกอสังหาริมทรัพย์นะคะแล้วก็อย่างที่สี่คือ เป็นกลุ่มบริการที่เน้นแรงงานทักษะสูงค่ะเป็น high skill intensive นะคะเช่นแพทย์หรือว่าการศึกษานะคะคือสำหรับไทยแล้วค่ะเมื่อ วิเคราะห์มาแล้วก็จะพบว่าภาคบริการส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังอยู่ในกลุ่มบริการแบบเก่าค่ะซึ่งมีสาเหตุมาจากนะคะอย่างแรกเลยค่ะเป็น คือภาคบริการไทยที่เติบโต กระจุกตัวเฉพาะในกลุ่มบริการแบบเก่า ทำให้เพิ่มขนาด ของตลาดเนี่ยยากนะคะก็อย่างเช่นนะคะยกตัวอย่างก็พวกแบบธุรกิจค้าปลีกค้าส่งการขนส่งสินค้าการให้บริการสาธารณะโรงแรมแล้วก็ที่พักแล้วก็การก่อสร้างพวกนี้นะคะในขณะที่ภาคบริการที่อยู่ในกลุ่มบริการสมัยใหม่ ซึ่งมีมูลค่าเพิ่มสูงกว่าเนี่ยยังมีสัดส่วนที่จะค่อนข้างต่ำนะแล้วก็ถ้าเรามองไปข้างหน้าเนี่ยเศรษฐกิจในประเทศก็จะชะลอตัวลงจากปัญหาเชิงโครงสร้างโดยเฉพาะการก้าวสู่สังคมสูงอายุนะคะจะทำให้ภาคบริการในไทยมีแนวโน้มชะลอตัวลงค่ะอ่ะแล้วก็ปัญหาที่สองนะคะก็คือภาคบริการของไทยแบบเก่าไม่ได้ทำหน้าที่สนับสนุนการเติบโตของอุตสาหกรรมได้แบบเพียงพอนั่นเองนะคะก็อย่างเช่น ธุรกิจค้าปลีกค้าส่งแล้วก็โรงแรมนะคะก็ไม่ได้มีส่วนช่วยเพิ่มศักยภาพการผลิตให้กับภาคอุตสาหกรรมหรือบริการบางอย่างก็ช่วยสนับสนุนได้แต่ว่าช่วยในมูลค่าที่ค่อนข้างน้อยนั่นเองนะคะอย่างเช่นการขนส่ง ส่งขนส่งสินค้าต่างๆแล้วก็ในขณะที่ภาคบริการใหม่ที่เชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมมากกว่าอย่างเช่นการบริการให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจ การให้บริการวิจัยและพัฒนาหรือว่า อาร์ แอนด์ ดี Service นะคะต่าง ตอนนี้ก็ยังไม่ถูกพัฒนาอย่างเต็มที่ในภาคบริการของไทยนั่นเองค่ะ และปัญหาที่สามก็คือในรอบสิบปีที่ผ่านมาท่านผู้ชมใช่ไหมว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยพึ่งพา ภาคการท่องเที่ยวเนี่ยสูงมากเลยนะคะการท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าแบบว่าเป็นอันดับต้นๆเลยเนาะที่ต่างชาติเนี่ยเลือกเข้ามาที่จะท่องเที่ยวใช่ไหมคะภาคบริการไทยก็มีการเติบโตที่ค่อนข้างคงที่ซึ่งสะท้อนว่าการเติบโตของภาคบริการอื่นๆไม่ได้เติบโตได้สูงมากจนกระทั่งค่ะภาคการท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยก้าวเข้ามาเป็นแรงส่งสำคัญของเศรษฐกิจแต่การพึ่งพาภาคการท่องเที่ยวก็จะเป็นการฝากเศรษฐกิจไว้กับความไม่แน่นอนด้านทั้ง ภูมิด้านทางภูมิศาสตร์รัฐศาสตร์อะไรต่างๆนะคะที่แบบว่าอาจจะรุนแรงขึ้นสรุปก็คือทิศทางของนโยบายของไทยเนี่ยสะท้อนว่าภาคบริการไทยยังไม่ได้รับการใส่ใจจากนโยบายภาครัฐแล้วก็ไม่ได้ถูกผนวกเข้าเป็นกลยุทธ์การพัฒนาเศรษฐกิจระยะยาวทำให้โครงสร้างภาคบริการของไทยเนี่ยก็ยังเป็นภาคบริการแบบเก่านั่นเองค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะคือภาคบริการไทยเนี่ย มีคำถามเกิดขึ้นมาว่า แล้วอย่างนั้นนะภาคบริการไทยจะเป็นคำตอบได้หรือเปล่าแล้วก็จะต้องปรับตัวให้เป็น ความทันสมัยยังไงนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้ว นอกจากนี้คือมีการชี้ว่าทางออกของเรื่องนี้คือการปรับตัวเป็นภาคบริการสมัยใหม่หรือว่า modern services นะคะ ตัวอย่างของภาคบริการสมัยใหม่ก็อย่างเช่นบริการทางการเงินบริการด้านกฎหมายบริการด้านทรัพยากรมนุษย์การวิจัยแล้วก็การพัฒนาการตลาดนะคะที่รวมๆแล้วว่าก็คือเหมือน เป็น บริการทางธุรกิจนั่นเองนะผู้ชม ถ้าเกิดว่าเรามีการบริการธุรกิจพวกนี้ เพิ่มมากขึ้นนะคะก็อาจจะเป็นตัวดึงดูดที่ทำให้ ประเทศไทยของเราเนี่ยด้านการผลิตก็เป็นผู้นำได้เหมือนกันนะคะจริงๆแล้วเขาบอกว่าการบริการทางธุรกิจหรือเรียกว่าแบบ business service เนี่ย โดยรูปแบบของภาคบริการสมัยใหม่จะมีส่วนช่วยส่งเสริมบริษัทในภาคอุตสาหกรรมคือไม่จำเป็นจะต้องดำเนินการเหล่านี้คือภายในบริษัทเองนะแต่สามารถที่จะใช้บริการบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญเพื่อประหยัดต้นทุนในการดำเนินงานแล้วก็สามารถที่จะพัฒนางานหลัก ในบริในบริษัทหรือว่าในองค์กรเนี่ยได้อย่างเป็นมีประสิทธิภาพอีกด้วยอย่างเช่นการพัฒนานวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆได้อย่างเต็มที่ด้วยอย่างเงี้ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นที่ต่างประเทศเนี่ย มี บริษัทหรือองค์กรใหญ่ๆเนี่ยก็เลือกที่จะใช้บริการทางธุรกิจแบบนี้นะคะหรือว่า business service เนี่ยเข้ามาดูแลนะคะในบางภาคส่วนขององค์กรด้วยนะคะเพื่อที่แบบว่าเราจะได้มีเวลาไป ดูแล ในส่วนต่างๆที่มันเป็นแบบว่างานหลักๆนะคะแล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีอื่นๆได้อย่างเต็มที่ด้วยนั่นเองนะคะจริงๆตอนนี้ไทยก็น่าจะ เริ่มที่จะปรับปรุงจะปรับปรุงตัวเองเหมือนกันก็คืออย่างเช่นก็จะมีบริการอย่างเช่น การดูการตลาดให้รับเป็นที่ปรึกษาการตลาดอะไรต่างๆนี่ก็ถือว่าเป็นการปรับตัวได้อย่างเช่นเดียวกันนะคะอ่ะแล้วมันก็จะเกิดคำถามว่าแล้วทางออก หรือว่าทางรอดของเรื่องนี้นะคะจะอยู่ที่ไหนนั่นเองนะคะจริงๆคำตอบเนี่ยมัน ง่ายๆเลยค่ะก็คืออยู่ที่ มันไม่ได้อยู่ที่คือคนไทยก็มีส่วนนะคะก็อาจจะอยู่ที่นโยบายของภาครัฐด้วยนะคะถ้ารัฐไทยเนี่ยผลักดันภาคบริการสมัยใหม่ได้ก็จะทำให้นะคะ มีประโยชน์ได้อย่างมากๆเลยก็คืออย่างเช่นเกิดการเติบโตทางเศรษฐกิจนะคะแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของภาคอุตสาหกรรมในทางอ้อมได้อีกด้วย นอกเหนือจากนี้ค่ะยังเพิ่มความยืดหยุ่นของเศรษฐกิจไทยในมิติการกระจายความเสี่ยงนะคะ แล้วก็ลดการพึ่งพาการส่งออกในยุคของ deglobalization นั่นเองค่ะ แล้วก็ยังสามารถสร้างโอกาสให้เกิดการปฏิรูปการศึกษาจากลักษณะของภาคบริการที่พึ่งพาแรงงานเป็นหลักอีกด้วยนะคะ ก็โดยเฉพาะค่ะกรณีของประเทศไทยของเรา ที่กำลังเข้าสู่ภาวะสังคมสูงอายุเนาะก็จำนวนแรงงานก็ลดลงเรื่อยๆต่อไปก็จะขาดแคลนแรงงานที่มีทักษะ แต่ตอนนี้ปัญหาก็คือ กฎระเบียบการเคลื่อนย้ายแรงงานจากต่างชาติในหลายกลุ่มอาชีพนะคะ หรือเป็นแรงงานที่มีฝีมือเนี่ยก็ยังมีกฎระเบียบที่ซับซ้อนนะคะอย่างเช่น แม้จะเปิดเสรีตามเขตการค้าอาเซียนก็แล้วแต่นะคะ แต่ ยังจะต้องใช้การสอบเป็นภาษาไทยอยู่ดี แต่ อุปสรรคนะคะมันก็มันก็คือถือเป็นอุปสรรคเหมือนกันที่มันสามารถที่จะแบบไปกีดกันไม่ให้เกิดการแข่งขันแล้วก็พัฒนาในภาคบริการนั่นเองนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วค่ะท่านผู้ชมการพัฒนาภาคบริการในระยะยาวเนี่ยอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งหรือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้เศรษฐกิจสามารถที่จะเติบโตได้อย่างมั่นคงขึ้นนะคะในภาวะที่เศรษฐกิจ ของโลกเนี่ยมีความไม่แน่นอนสูงค่ะการวางแผนนโยบายเศรษฐกิจระยะยาวก็จำเป็นจะต้องพิจารณาโอกาสของภาคบริการในการเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพิ่มไปด้วยนะคะการนำเทคโนโลยีใหม่มาใช้หรือการพัฒนาบริการเชิงสร้างสรรค์เนี่ยก็จะเป็น อีกหนึ่งทางออกของประเทศไทยนั่นเองนะคะ นี่แหละก็เป็นเรื่องที่นำมาฝากท่านผู้ชมนะจริงๆแล้วเชื่อว่า หลายๆบริษัทหรือว่าหลายๆองค์กรก็น่าจะมีการเตรียมความพร้อมแล้วก็การพัฒนาอะไรต่างๆนะคะขึ้นมากแต่ว่ายังไงแล้วมันนี้มันต้องขึ้นอยู่กับนโยบายของทางภาครัฐอีกทีด้วยใช่ไหมคะอ่าหรือว่าการสนับสนุนจากทางภาครัฐด้วยนะคะยังไงก็ต้องติดตามกันอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ จริงๆเศรษฐกิจโลกก็ปั่นป่วนมา หลายปีพอสมควรตั้งแต่มีโควิดใช่ไหมคะอ่ะยังไง ก็ต้องเอาใจช่วยกันต่อไปแล้วก็ต้องคอยประคับประคองพยุงกันอีกต่อไปละกันนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะอ่าขอให้ผ่านพ้นเรื่องนี้แล้วก็ ประสบความสำเร็จนะคะตอนนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะอะไรที่ ยังค้างๆคาๆอยู่ในปีนี้ก็ขอให้ทำให้มันเสร็จก่อนปีใหม่นะคะจะได้เริ่มต้นปีได้อย่างมีความสุขนะคะโอเคค่ะก่อนที่จะล่ำลากันไปต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะคะกาแฟน้ำฟิตค่ะกาแฟเพื่อสุขภาพค่ะบุญเยี่ยมและสหายค่ะสกีนะคะเว็บไซต์สำหรับ เครื่องมือช่างออนไลน์ค่ะรวมไปถึงแพรปูโชคอุดมรัตน์ด้วยค่ะและที่สำคัญค่ะขายมาได้เลยนะคะเทนโชหรือ THAIPurchasing นะคะที่ผลิตรายการดีๆเพื่อกลุ่มจัดซื้อและวิศวกรในประเทศไทยมาแบบนี้ค่ะแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมนุ่นมาจนถึงช่วงท้ายรายการแบบนี้นะคะวันนี้นุ่นขอตัวลาผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ศุกร์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ